อ้าวถ้าใครอยากจะทำบุญพูดถึงเรื่องบุญแล้วก็ต้องเชิญชวนกันอีกสักครั้งหนึ่งงานนี้เนี่ยที่เราใส่เสื้ออยู่เนี่ยนะ
ครับ ไปงานนี้นะ นี่
ใส่กันมาทุกวัน <laughs> ทุกรายการทั่วประเทศ
กาชาด แล้วก็ทุกรายการด้วยนะผู้ประกาศ ผู้จัดรายการทั้งหมด
ทุกช่องด้วย
ทุกช่องด้วย
ทุกช่องด้วยนะครับเสื้อนี้สามารถที่จะซื้อได้เอาขายเสื้อก่อนดีกว่าไหม
ต้องไปนะฮะ ขายเสื้อก่อนเชิญ
เพราะว่าส่วนหนึ่งรายได้ส่วนหนึ่งของการขายเสื้อเนี่ยนะครับก็จะเอาเข้ากับนี่แหละสภากาชาดไทยซึ่งถือว่าเราได้ร่วมทำบุญด้วย
ก็คือเราช่วยกาชาดกาชาดก็กลับมาช่วยเรา
วันหนึ่งเราต้องได้รับการช่วยเหลือจากกาชาดนะครับไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นก็สามารถไปเที่ยวกันได้เลยนะตั้งแต่วันที่
ใช่ใช่ใช่ครับ
11 ที่ผ่านมาแล้วนะครับมีการเปิดไปแล้วจนถึง
ครับ
22 นะครับ12
ครับ
วัน 12 คืนด้วยกันสำหรับกาชาดปีนี้นะครับภายใต้แนวคิด ที่มีชื่อว่าทศมราชา 72 พรรษาถวายพระพรนะครับก็ปีนี้เป็นการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะครับก็มีร้านรวงต่างๆเนี่ยพี่บอลดูสิโอ้โหคึกคัก
ครับ เยอะมากแล้ว ถ่ายทอดสดทาง NBT ด้วยพิธีเปิดเห็นบอกโอ้โหอลังการคึกคักจริงๆคุณผู้ชมคนไปกันเยอะมากเลยต้องบอกว่าภายในงานนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจ
ครับ
มีการออกร้านกาชาดแล้วก็มีบูธกิจกรรมมากมายจากทุกภาคส่วนนะเขาตกแต่งร้านกันโอ้โหประกวดประชันกันได้เลยนะ
ถูกต้อง
ไม่ยอมกันจริงๆเลยต้องบอกงานนี้นะฮะทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนธุรกิจต่างๆสถาบันการศึกษามูลนิธิสมาคมสโมสรต่างๆมีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทศมราชา 72 พรรษาถวายพระพรมีการจับฉลากนะฮะลุ้นกิจกรรมแล้วก็ของรางวัลมากมายเลยมีการเลือกช็อปสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ที่สำคัญนะคุณผู้ชม
นะ
ร้านเด็ดของดีจาก50 เขต
โอ้โห
มาที่งานกาชาดกินเลยฮะช็อปเลยฮะ
ต้องกิน ช็อปแหลกเลยครับ50 เขตด้วยกันนะครับ
มาเลย
นะก็บริเวณอยู่ที่ด้านหน้าศูนย์นันทการลุมพินีอันนี้นะครับอันนี้ไปได้เลยเขาจะมีจาก50
ครับ
เขตเอาของดีของเด็ดเนี่ยมารวมกันไว้ที่นี่นะครับกิจกรรมแล้วก็ความบันเทิงหลายรูปแบบมีการยกตัวอย่างให้ฟังเช่นบูธของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอว.อันนี้เนี่ย
อว
น่าสนใจมาก
ยังไงครับคุณ
นะ เราอาจจะคิดว่าอว.เอาหนังสือมาให้เราอ่านหรือเปล่าเพราะเป็นเรื่องของความรู้โอ้โหพออ่านแล้วเนี่ยไม่ใช่ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่นะ ครับ
เขาบอกว่าเป็นการโชว์นวัตกรรมหลากหลายแหวกแนวแบบที่ไม่เคยเห็นในงานกาชาดมาก่อนก็คือปีนี้เป็นปีแรกนะครับเอามาจัดไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าแว่น AR
เป็นยังไงไม่รู้เนาะ
แว่น AR แล้วก็ VR ก็คือเป็นแว่นเสมือนจริงนะใครที่เล่นเกมเนี่ยก็คงจะเคยเห็นก็คือเป็นแว่นที่เสมือนจริงกับแว่นโลกจำลองขึ้นมาเลยนะครับ VR AR เนี่ยนะฮะ
ครับ
สวมแล้วก็จะเหมือนอยู่ในโลกเสมือนจริงนะครับมีโรงภาพยนตร์9มิติ
โอ้โห
<laughs> เป็นยังไง9มิติ
ธรรมดามันกี่มิตินะ4 มิติ
ส่วนใหญ่3แล้วก็หลังๆมี 4 มีกลิ่นเกริ่นมาด้วย
4 มิติ มีน้ำเนิ้มกระเด็นออกมาครับ
ถูกต้องแต่อันนี้9มิตินะครับอันนี้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยนะครับสำหรับโรงภาพยนตร์9มิติไปได้ที่งานกาชาดนอกจากนี้ยังมีห้อง
โอ้โหไปดูในงานดีกว่า
Immersive นะครับซึ่งเป็นห้องที่มีการ มีภาพฉายแล้วก็มี interactive ตอบสนองต่อการสัมผัสมันสามารถขยับได้ด้วยนะครับ
ครับ น่าสนใจมากนะเอาย้ำคุณผู้ชมแล้วกันจัดเต็มคุณผู้ชมครับ12วัน12คืนเริ่มตั้งแต่วันที่11ที่ผ่านมาเนาะจนไปถึง22ธันวาคมนะฮะต้องบอกว่าทั้งสนุกสุขใจแล้วก็ได้บุญได้กุศลด้วยนะครับช็อปได้ไม่อั้นด้วย
ถูกต้อง ครับ ใช่
งานกาชาดนะฮะเรียกว่ามีความสุขกันนะฮะใครที่สนใจนะฮะหรือใครที่มางานไม่ได้สามารถที่เที่ยวกาชาดออนไลน์ได้ด้วยใช่ไหม
ทำไงอ่ะ โอ้ใช่ใช่
คลิกคลิกคลิกเข้าไปเลย
อันนี้มันเริ่มตั้งแต่ตอนโควิดอะนะครับโควิดก็ทำให้เรามีงานกาชาดออนไลน์แล้วก็เขาบอกว่าของขายเนี่ยโอ้โหเยอะมากในนั้นนะครับแล้วก็ใครจะไปดูดวงก็ได้นะ ดูดวง
สายมูก็มีอะไรต่างๆ
สายมูในนี้นะครับหรือว่าใครจะไปดูบ้านผีสิงซึ่งอันนี้เขาบอกว่าน่ากลัว ต้องไปชม
หวาดเสียว
จากX The Ghost Radio เนี่ยนะครับแล้วที่สำคัญยังมีกิจกรรมให้สำหรับการซื้อของต่างๆมากมายเข้าไปได้เลยในแพลตฟอร์มนี้มีน้องไอจัง
ครับ นี่นะฮะ
ไอจังเนี่ยเป็นมาสคอตของเขา
www.iracecourse.org นะครับนี่คือการเที่ยวงานกาชาดออนไลน์
ถูกต้อง
นี่นะครับก็ฝากไว้ด้วย
นะครับ